สวัสดีครับ พบกับสุดเด็ด7อันดับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ยานพาหนะนะครับ หรือที่เราเรียกว่ารถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถโดยสารอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่ 5 ในชีวิตของคนเราเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ EP นี้ของสุดเด็ด7อันดับจะเอาเรื่องของรถจักรยานยนต์ครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กรมการขนส่งทางบกครับก็ได้รวบรวมนะฮะสถิติการจดทะเบียนเนี่ยของยานพาหนะประเภทต่างๆของเมืองไทยเราไว้นะครับ ทราบไหมครับว่ายานพาหนะทั้งหมดทั้งสิ้นของประเทศไทยเนี่ยมียอดสะสมรวมอยู่ที่มากกว่า 41 ล้านคันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในจำนวนที่มากกว่า 41 ล้านคันนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยรถจักรยานยนต์มากที่สุดเลยนะครับคือมีมากกว่า 21 ล้านคัน ในปีพ.ศ. 2563 ที่ผ่านมาก็มีการจดทะเบียนใหม่ คือมีรถป้ายแดงที่ซื้อมาใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นเช่นกัน แต่เป็นจำนวนเพิ่มขึ้นที่ลดลงคือน้อยกว่าปีที่ผ่านมาใน 2-3 ปีที่ผ่านมา อาจจะด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิด คนไม่อยากจะใช้เงินนะครับ ไม่อยากจะเป็นหนี้นะครับจำนวนรถที่ซื้อมาใหม่มันก็เลยน้อยลง จริงๆก็จำนวนเนี่ยลดลงในทุกๆประเภทของรถอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราอยากมาเล่าให้ฟังครับว่า7 อันดับ 7 จังหวัดเนี่ยที่มันมีการจดทะเบียนใหม่รถป้ายแดงที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันมีจังหวัดไหนบ้าง เรามาไล่เรียงจังหวัดทั้ง 7 อันดับนี้เลยดีกว่านะครับ เริ่มจากอันดับที่ 7 เลยนะครับ ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี มีจำนวนรถจดทะเบียนใหม่ที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ 35,902 คัน จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากในภาคอีสานของเรานะครับ มีประชากรเนี่ยเกือบ 2 ล้านคนเลยทีเดียว ก็ไม่น่าจะแปลกเลยนะครับ เพราะว่าจำนวนประชากรแบบนี้ความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยมันมีมากอยู่แล้วนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีก็เลยได้อันดับที่ 7 ครับในจังหวัดที่มีการจดทะเบียนใหม่รถมอเตอร์ไซค์มากที่สุดในประเทศไทย มาสู่อันดับที่ 6 นะครับของจังหวัดที่มีการจดทะเบียนใหม่รถป้ายแดงมอเตอร์ไซค์มากที่สุดในประเทศไทยนะครับในปีที่ผ่านมา อันดับ 6 นั้นคือจังหวัดขอนแก่นครับมีการจดทะเบียนไปทั้งสิ้น 39,225 คันนะครับจังหวัดขอนแก่นนะฮะมีประชากรเกือบ1,800,000 คนนะครับเป็นเมืองที่มีแหล่งสถาบันการศึกษาแหล่งธุรกิจอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยความจำเป็นของคนที่จะต้องใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมีเยอะมากอยู่แล้วนะครับจึงไม่แปลกใจเลยทีเดียวครับที่จังหวัดนี้จะต้องมีการจดทะเบียนใหม่รถป้ายแดงมอเตอร์ไซค์ไม่แพ้จังหวัดอื่นๆ มาถึงอันดับที่ 5 กันแล้วนะครับของจังหวัดที่มีการจดทะเบียนใหม่รถมอเตอร์ไซค์มากที่สุดในปีที่ผ่านมาครับเป็นภาคอีสานอีกแล้วครับนั่นคือนครราชสีมาหรือโคราชของเรานี่เองนะครับมีการจดทะเบียนเพิ่มขึ้นถึง 40,460 คันเลยนะครับ นครราชสีมาครับท่านทราบไหมครับว่าเป็นจังหวัดที่มีประชากรมากเป็นอันดับ 2 ของประเทศนะครับคือมีประชากรมากถึง 2,600,000 กว่าคนนะครับเป็นเมืองใหญ่โตมีหลายอำเภอครับมีแหล่งธุรกิจอะไรต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้คนอาจจะต้องใช้พาหนะในการเดินทางเพื่อความคล่องตัวเพราะว่ามีรถติดอะไรไม่แพ้กรุงเทพเหมือนกันนะครับมอเตอร์ไซค์ก็เลยน่าจะเป็นพาหนะที่ เหมาะสำหรับเมืองที่เป็นขนาดใหญ่แล้วก็มีจำนวนการจราจรที่หนาแน่นนะครับ มาถึงอันดับที่ 4 กันแล้วนะครับของจังหวัดที่มีการจดทะเบียนใหม่รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยเพิ่มมากที่สุดนะฮะในปีที่ผ่านมานั่นคือจังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดใหญ่ในภาคอีสานอีกแล้วครับคือมียอดจดทะเบียนใหม่เนี่ย 40,853 คันนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับมีประชากรมากเป็นอันดับที่ 7 ของประเทศไทยนะครับ 1,500,000 กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเลยครับจังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจดีนะครับแล้วก็มีผู้คนมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยมอเตอร์ไซค์ เหมาะกับการจราจรที่จะต้องเจอปัญหารถติดแน่ๆนะครับ มาสู่อันดับที่ 3 ครับของจังหวัดที่มีการจดทะเบียนใหม่รถจักรยานยนต์นะครับมากที่สุดในปีที่ผ่านมาครับคราวนี้นะครับเปลี่ยนจากภาคอีสานมาสู่ภาคเหนือครับหลายท่านอาจจะเดาออกแล้วนะครับว่าจะต้องเป็นเมืองใหญ่แน่นอน นั่นก็คือเชียงใหม่นั่นเองครับมีการจดทะเบียนเพิ่มขึ้นถึง 51,786 คันนะครับเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีประชากรติดอันดับท็อป 5 ของประเทศไทยอยู่แล้วครับมีประชากรเกือบจะ 1,800,000 คนนะครับมีสถาบันการศึกษาสถาบันอุดมศึกษาเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆส่วนใหญ่ก็ต้องนิยมขี่พวกมอเตอร์ไซค์กันอยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ปริมาณการจดทะเบียนมอเตอร์ไซค์หรือว่าการซื้อมอเตอร์ไซค์มีมากแล้วก็มีเพิ่มขึ้นในปีที่ผ่านมาของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ มาสู่อันดับที่2นะครับของจังหวัดที่มีการจดทะเบียนใหม่รถจักรยานยนต์เพิ่มขึ้นมากที่สุดในปีที่ผ่านมา ได้แก่จังหวัดชลบุรีครับเป็นจังหวัดไม่ไกลกรุงเทพนี่เองครับจดทะเบียนใหม่ไปถึง 82,628 คันนะครับจังหวัดชลบุรีครับนึกภาพแรกที่ออกมาเลยเป็นจังหวัดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะแน่นอนครับพนักงานโรงงานอะไรต่างๆก็ต้องเยอะด้วยเหมือนกันอันนี้อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เป็นจังหวัดที่มีความนิยมใช้ มอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์มากนั่นเองครับอันดับ2ครับชลบุรี สุดเด็ด 7 อันดับในอันดับที่ 1 ของเราในครั้งนี้นะครับ จังหวัดที่มีการจดทะเบียนรถจักรยานยนต์ใหม่ มากที่สุดในปี 2563 ที่ผ่านมา นั่นคือ กรุงเทพมหานครนั่นเองครับ มีการจดทะเบียนใหม่เพิ่มขึ้นถึง 415,760 คันเลยทีเดียวนะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ เป็นจังหวัดที่มีการจราจรติดขัดครับ รถยนต์ รถเก๋ง รถบรรทุก รถเมล์โดยสาร รถมอเตอร์ไซค์มากมายมหาศาลอยู่แล้วนะครับ รวมถึงการที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศไทย จึงไม่แปลกเลยครับที่จะต้องมีการใช้มอเตอร์ไซค์มากขึ้น และมีการจดทะเบียนใหม่ป้ายแดงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เป็นอันดับที่ 1 ของสุดเด็ด 7 อันดับ จังหวัดที่มีการจดทะเบียนรถจักรยานยนต์มากที่สุดในปีที่ผ่านมา อย่างแน่นอนครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ข้อมูลทั้ง 7 อันดับนะครับของการจดทะเบียนรถจักรยานยนต์ใหม่นะครับในปีที่ผ่านมาเรานำมาจากกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่น่าสนใจครับ วันหลังถ้ามีโอกาสเราก็จะนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ประเภทต่างๆเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับจะเห็นได้ว่านะครับประเทศไทยของเราเนี่ยขาดไม่ได้เลยครับในเรื่องของการใช้มอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเมืองนอกเมือง หรือแม้ตามป่าตามเขาเนี่ยการมีมอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยนะครับก็ถือได้ว่านะครับรถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นรถพาหนะยอดฮิตของคนไทยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องฝากกันไว้เลยนะครับเพราะว่า จักรยานยนต์มาพร้อมความสะดวกสบายความคล่องตัวนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการขับขี่ครับขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับรักษากฎจราจรแล้วก็อย่าลืมที่จะต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับ สำหรับสุดเด็ด7อันดับในครั้งนี้นะครับจบลงเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการติดตามอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้กับเราด้วยช่องแสนดีมีสุข Channel พบกับสุดเด็ด7อันดับใน EP ต่อไปขอบคุณมากและสวัสดีครับ